กศน.อำเภอชุมแสง บริหารงานโดย นางสิริพร สุดเล็ก ผู้อำนวยการภายใต้หลักธรรมาภิบาล บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำองค์กรสู่กศน.แห่งคุณภาพ โดยใช้กระบวนการ PDCA มีการประชุมวางแผนร่วมกัน เพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงาน มีเป้าหมายและตัวชี้วัดที่ชัดเจน เรียงลำดับความสำคัญก่อนหลังของงาน แล้วจัดทำแผนการดำเนินงาน ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม มีการบริหารเวลาให้ได้ตามกำหนด มอบหมายให้ทุกคนลงมือทำตามแผนที่วางไว้ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและสถานการณ์ มีคณะกรรมการนิเทศติดตามผล และสรุปผลการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทุกกิจกรรม การทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายได้เป็นอย่างดี การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ มีการเตรียมความพร้อมก่อนดำเนินการ ดำเนินการ และสรุปผล ในปีงบประมาณ 2565 ไตรมาส 1 2 ที่ผ่านมา ตามภารกิจงานดังนี้ ในปีงบประมาณ 2565 ไตรมาส 1 2 กศน.อำเภอชุมแสง ดำเนินการภายใต้การแพร่ระบาดของโควิด-19 ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานกศน.โดยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้ชุดการเรียนการสอน CS Media Learning 12.4 ที่พวกเรากศน.อำเภอชุมแสง ได้ร่วมกันพัฒนาให้มีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากขึ้น ให้นักศึกษาได้เรียนทุกที่ ทุกเวลา ซึ่งเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ทั้งรายภาค รายสัปดาห์ ครบทั้ง 18 ครั้ง นอกจากนั้น กศน.อำเภอชุมแสง ยังจัดเตรียมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์สำหรับนักศึกษาที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ต ในรูปแบบของการพบกลุ่มอีกด้วย ในส่วนของกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือกพช กศน.อำเภอชุมแสง ได้ดำเนินการโครงการดังนี้ ภาคเรียนที่ 2/2564 อาทิเช่น โครงการการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ และมอบวุฒิบัตรการจบการศึกษาของนักศึกษา โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้านเพศวิถีศึกษา และการป้องกันยาเสพติด โครงการค่ายวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการสอบเอ็นเน็ต ภาคเรียนที่ 2/2564 โครงการค่ายลูกเสือกศน. สร้างวินัยสุจริตมีจิตอาสา โครงการค่ายวิชาการ English for Fun โครงการอบรมให้ความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ โครงการค่ายวิชาการในการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระพื้นฐาน ผลการดำเนินการได้จำนวน 736 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 14,250 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โครงการค่ายการเรียนรู้รูปแบบโครงงานวิทยาศาสตร์ และโครงการค่ายวิชาการในการปรับความรู้พื้นฐาน กลุ่มสาระพื้นฐาน และจัดพิธีมอบวุฒิบัตรให้แก่นักศึกษาที่จบในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ในส่วนของ Best Practice การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูกศน.ตำบล ได้จัดทำสื่อการเรียนการสอนของแต่ละรายวิชา เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ เช่น เกมตอบคำถามวิชาทักษะการเรียนรู้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เกมไล่ล่าเขาวงกตตามหาเซลล์วิชาวิทยาศาสตร์มัธยมศึกษาตอนปลาย เกมลูกโป่งแหล่งเรียนรู้วิชาทักษะการเรียนรู้ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และชุดการเรียนออนไลน์วิชาคุณธรรมและจริยธรรมในการใช้สื่อสังคมระดับมัธยมศึกษา ปีงบประมาณ 2565 ไตรมาส 1 2 กศน.อำเภอชุมแสง เรามีการประชุมวางแผนเพื่อจัดสรรงบประมาณ กลุ่มเป้าหมาย ตามที่ได้รับจัดสรรจากสำนักงานกศน.จังหวัดนครสวรรค์ โดยยึดหลักแนวทางการจัดการศึกษาตามคู่มือการศึกษาต่อเนื่อง ฉบับปรับปรุงปี 2561 ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน และบริบทของอำเภอชุมแสง รวมทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ดังนี้ 1. การศึกษาด้านอาชีพ จัดในรูปแบบกลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง เป้าหมาย 150 คน ดำเนินการได้ 150 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 155,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 เช่น กระเป๋า New Normal ข้าวเกรียบปากหม้ออัญชัน ปลาทอดสมุนไพร และการทำน้ำพริกอ่อง เป็นต้น ชั้นเรียนระยะสั้น 31 ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย 108 คน ดำเนินการได้ 108 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 94,500 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 เช่น การปลูกพืชสมุนไพรพื้นบ้านฟ้าทะลายโจร การทำอาหารหวานเพื่อสุขภาพ การทำผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ และการทำน้ำพริกเพื่อสุขภาพ เป็นต้น 1 อำเภอ 1 อาชีพ เป้าหมาย 12 คน ดำเนินการได้ 12 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 10,500 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 เช่น การแปรรูปพริก และออกแบบผลิตภัณฑ์ เป็นต้น 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การดูแลสุขภาวะอนามัยสำหรับผู้สูงอายุ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังมหันตภัยใกล้ตัว และการดูแลและป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในชุมชน เป้าหมาย 75 คน ดำเนินการได้ 75 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 8,050 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการการดูแลสุขอนามัยแบบ New Normal เป้าหมาย 40 คน ดำเนินการได้ 40 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 9,600 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 4. การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการการประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา สู่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ในสไตล์กศน.อำเภอชุมแสง เป้าหมาย 25 คน ดำเนินการได้ 25 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 9,600 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 ในส่วนของ Best Practice ของการศึกษาต่อเนื่อง ได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตผู้สูงอายุใน 4 มิติ ดังนี้ มิติสุขภาพ มิติสังคม มิติเศรษฐกิจ และมิติสภาพแวดล้อม เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข นอกจากนั้น กศน.อำเภอชุมแสง ยังดำเนินการโครงการตามนโยบาย ดังนี้ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ การค้าขาย เป้าหมาย 15 คน ดำเนินการได้ 15 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 17,700 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการขยายผลการดำเนินงานศูนย์ดิจิทัลชุมชน กศน.อำเภอชุมแสง ประจำปีงบประมาณ 2565 เป้าหมาย 12 คน ดำเนินการได้ 12 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 19,440 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส และโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณ 2565 กศน.อำเภอชุมแสง เรามีการประชุมวางแผนเพื่อจัดสรรงบประมาณ กลุ่มเป้าหมาย ตามที่ได้รับจัดสรรจากสำนักงานกศน.จังหวัดนครสวรรค์ ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน และบริบทของอำเภอชุมแสง รวมทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ทั้งรูปแบบออนไลน์และออนแฮนด์ ไตรมาส 1 2 ตามเป้าหมาย 1,920 คน ดำเนินการได้ 1,920 คน งบประมาณที่ดำเนินการ 12,500 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 มีโครงการและกิจกรรมดังนี้ โครงการประชาสัมพันธ์ตีฆ้องร้องป่าวข่าวห้องสมุด มีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสาร และความรู้ต่างๆ ที่น่าสนใจผ่านช่องทางออนไลน์ โครงการบ้านหนังสือชุมชน มีการจัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อ ประเภทหนังสือหรือวารสาร นำไปให้ผู้รับบริการตามบ้านหนังสือชุมชน โครงการหนังสือมือสอง คือหนังสือที่มีผู้บริจาคเข้ามาทางห้องสมุดประชาชน และบรรณารักษ์จะทำการส่งต่อให้กับผู้รับบริการที่เหมาะสม โครงการเรียนเล่นอ่านสนุกสุขสันต์วันเด็กแห่งชาติ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย โดยจะเน้นกิจกรรมที่ฝึกทักษะ และเด็กสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ในอำเภอชุมแสงมี 2 แห่ง คือ 1. สถานีรถไฟชุมแสง 2. ตลาดริมน้ำร้อยปี มีการจัดกิจกรรมประเภทหมุนเวียนสื่อ โดยเน้นสื่อที่ผู้ใช้บริการมีความสนใจเป็นพิเศษ โครงการห้องสมุดงามตาประชาชื่นใจ เป็นโครงการที่ได้รับความชื่นชมจากผู้ใช้บริการมากที่สุด เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ห้องสมุดให้มีบรรยากาศที่เหมาะสมกับการนั่งอ่านหนังสือ โดยในห้องสมุดได้จัดทำมุมต่างๆ เพื่อรองรับความต้องการของประชาชน ในส่วนของ Best Practice ห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแสง ได้มีการพัฒนาสื่อที่มีความทันสมัย เพื่อส่งเสริมการอ่าน ตอบสนองความต้องการทุกช่วงวัย ทุกที่ ทุกเวลา ในรูปแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์และสื่อออนไลน์ การดำเนินงานในปีงบประมาณ 2565 ไตรมาส 1 2 ที่ผ่านมา กศน.อำเภอชุมแสง มีการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ ความเข้าใจ ในการพัฒนางานกศน.ให้มีประสิทธิภาพ เช่น โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนการดำเนินงานมาตรฐานกศน.ประจำปี พ.ศ. 2565 โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2565 โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้รูปแบบบูรณาการ Omni Model และการผลิตสื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในรูปแบบ Media Learning ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 และประชาสัมพันธ์โครงการ กิจกรรมต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ กศน.อำเภอชุมแสง www.csnsw.ac.th เพื่อเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับข่าวสาร จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้กศน.อำเภอชุมแสง ได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับเขตภาคเหนือตอนล่าง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ด้านนวัตกรรมการบริหารจัดการขยะ ประจำปี พ.ศ.
2565 เรื่องไม้กวาดจากใยตาล 2. รางวัลชมเชย การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษา กศน. ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม ประจำปี พ.ศ. 2565 เรื่อง เครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ และ 3. รางวัลชมเชย การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ สำหรับนักศึกษา กศน. กศน.อำเภอชุมแสง จัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ เหมาะสมกับช่วงวัย พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล และมุ่งสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ให้กับประชาชน